ปล่อยแต่อัน YouTube ดอก Facebook ค่ะปล่อยพร้อมกัน
Facebook ทีหลังแล้วกัน บ่ค่อยปลื้ม Facebook ปานใด <laughs> YouTube นี่ล่ะมันของจริงอยู่ยั่งยืนแล้วก็บ่มีปัญหา บ่มีปัญหาเฟซปลอม ช่องปลอมมากวนใจ มันมีอยู่แหละช่องปลอมเดี๋ยวไปเห็นอยู่ 2-3 ช่อง Facebook น่ะเอ้ย YouTube น่ะ แต่ว่า
ช่องเบลบ่
แม่นแต่ว่าผู้ติดตาม500
โอ้โห
1,000จั่งซี้เขาเปิดมา 2-3 ปีแล้ว
อืม
มันบ่แม่นว่าสิผ่านง่ายๆเดะ YouTube บ่คือ Facebook เดะ
อันนั้นมันเป็นชื่อซ้ำกันซื่อๆดอก
อันไหน
คันบ่แม่นหน้าเรา
บ่ซื่อ
บ่ซ้ำดอกก็น่าล่ะเนาะ
ก็หน้าเบลกับคลิปเบลคักๆน่ะเต็มไปหมด <laughs>
เขาเอาโปรไฟล์ใส่นี่แหล้ว ลอกเลียนแบบ ปลอมเป็นเบลให้คนเชื่อว่าเป็นเบลเด้
คันบ่ได้รูปเดี๋ยวสิเว้าออกมาได้จั่งใดพ้อ
เว้าไปแดงแล้วเขาก็เห็นอยู่เนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ยเตือนกันดินี่ คันเว้าคันตัวพี่น้องก็เสียเร็วเร็ว คันเว้าความจริงนี่คนบ่ค่อยเชื่อนี่มันเป็นจั่งใด
เดี๋ยวกำลังจดเขียนให้อยู่เด้อสักครู่หนึ่ง
หึ
เนาะก็เว้าแล้วเพิ่นบ่เชื่อก็สุดแท้แต่ล่ะเนาะ
อืม
สิไปบังคับให้เชื่อมันบ่ได้เดะคนมันบ่ปักใจเชื่อก็บ่ต้องเชื่อ ก็ โอ้ยจักสิโทรมาหยังเนาะเรือนอยู่ใกล้ๆกันยังสิโทรมาอยู่วะนี่แหม
โอ้ยจักสิโทรเฮ็ดหยัง
อืม อุ เพิ่นเป็นหยังคือบ่รับก็
อั่น
คือบ่อันนั้นเนาะ
ทีมงาน YouTube ก็ได้ เหลียวเห็นกันยังโทรมาหากันอยู่ผู้หนึ่ง
<laughs> เรือนอยู่ข้างกันนี่แหมเปิดประตูไว้แล้วก็ได้
ถูกบ่ถูกก็พิจารณาเอาเด้อจ้า ดีแล้วดีแล้วที่มีคนให้แนวทางว่าซั่นกับผู้เพิ่นให้กำลังใจก็มีอยู่มันก็มีน้อยอยู่ดอกที่เพิ่นนั่น นี่แหละเขาเรียกว่าเอิ้นว่าคนสู้สั่นคุณ ขวัญตาอีหนูไปเอาแว่นตามาให้คุณยายหน่อย
น้องพันธุ์สวัสดี FC อยู่สวัสดีครับพี่น้อง FC
ใช่ล่ะคุณยาย
เตรียมตัวนะคะ สำหรับเลข ลับสายเขมรงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะคะ เตรียมสมุดปากกาจดนะคะ 3 ตัว 2 หางเหมือนเดิมนะ ชุดที่ 1 คือ 103 ชุดที่ 1 คือ 103 นะคะ ชุดที่ 2 คือ 528 ชุดที่ 2 คือ 528 สองตัวมี03 01แล้วก็28นะคะ03 01แล้วก็28บอกไว้ตรงนี้เด้อค่ะว่างวดนี้ บ่มั่นใจทางเพิ่นก็บ่มั่นใจคือกันทางเจ้าของตัวเลขนะที่เบลไปเอามาเมื่อวานนะ เพิ่นก็บ่มั่นใจเนื่องจากมันเป็นกระแสแล้วมันดังมาก ย่านมันเป็นคือจังหลายๆสำนักหลายๆเลขลับที่ผ่านมาพอมัน ดังคักหลายๆน่ะมันจะมักบ่ถูกค่ะ เพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมระมัดระวังในการ ลงทุนไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ตอนนี้ทันแน่นอนค่ะในแอปเป๋าตังเต็มไปหมดเลย ในแอปเป๋าตังเต็มไปหมด
เบลก็จัดไว้แล้ว
กับ พิจารณาเอาค่ะผู้ละใบสองใบพอได้ลุ้น เนาะอย่าไปทุ่มอย่าไปหยังหลาย อันนี้บอกกันตามตรงค่ะ เอ้าบาดนี้
อ่ะเตรียมตัวแคปเลย
มันเป็นกล้อง หลัง อ๋อมันเห็นบ่ล่ะแม่ว่ามันขวางอันนั้นเลงเงบ่
กว้างแล้ว
เอาใส่ให้ดิ ชัดบ่
เดี๋ยวซูม เดี๋ยวเด้อพี่น้องมันกล้องหลายตัว จังซี่ก็พอเห็นอยู่ดอก บังสุกล้องเอาโลดบาดนี่
เอาเห็นบ่ เอาลงอีกก็ได้ตัวนี่
บังสุกล้องเอาโลด
ไม่มั่นใจนะคะงวดนี้นะบอกกันตรงๆเลยบ่แม่นสิบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ทุ่มเลยบ่แม่นดิบ่บอกเด้อบ่ได้ มั่นใจขนาดนั้นเด้อค่ะ50-50นะคะ50-50ค่ะเพราะว่าเลขบ่งามเลย
เนาะเลขบ่งาม
<laughs> เลขบ่งามบ่งามจ้ะ แถมยังอั่นพอเฮฮาเราฝันบ่ดีอีก
ตอนนี้ออกไหม
เมื่อคืน พ่อเบลสิปล่อยเลขแล้วฝันบ่ดีโลดเดี๋ยวนี้ ก็เลยแฮ่งแบบ ใจบ่นั่นเลยบัดนี้
อ่ะพี่น้องแค่
ชัดบ่
อ้าวมีคนชอบอยู่เลขตรงใจเลยว่าสันจ้ะ ชัดๆนะคะชัดชัดเจนบ่ FC
อ๋อลืมไว้พร้อม
อ่ะ กล้องนี่ เดี๋ยวน่าจะใส่อันนี้เนาะ เดี๋ยว
เอาก็ทอดเอาตัว
ถอดพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอาพิจารณาเอาเด้อ
อันนี้ก็ได้ตัว
FC เด้อนะครับผมสั้นๆนะครับ สั้นๆรับสายเขมรวันที่ 16 กรกฎาคม 68 นะครับ
เอาเดี๋ยวมันเป็นจังซี่
3 ตัว 103
นี่แหละไปกดปิดมัน
528 030128บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังนะครับ เบิ่งไปแคป
ถ้าถามว่าเบมักตัวใดเบก็มักตัวนี้ล่ะนี่01 03แต่ว่าหางนี่เนี่ยบ่อยู่ในความคิดเบลเลย
528นี่บ่
528นี่บ่มักบ่มักแต่ว่ามันอาจสิออกก็ได้ก็บ่รู้โตเจ้าของบ่มักนี่
อืม อืม
ถ้าให้มักนี่มักตัวนี้ นี่03 01
มักบ่มักก็จำเป็นตัวเพิ่นส่งมาให้เพิ่
เพิ่นส่งมาให้
เพิ่นให้แบบนี้เด้
นให้จั่งใดก็เอาตัว
เบลก็บอกตามนี้เลย
เพิ่นสิเสียกำลังใจเด้ <laughs>
<laughs> เพิ่นก็บอกแล้วเพิ่นก็บ่มั่นใจคือกัน
เว้า
อืม
เว้ากันกับเพิ่นแล้วเว้ากันกับเพิ่นเพิ่นก็บ่มักคือกัน <laughs> เพิ่นก็ได้มาจั่งซี้เพิ่นว่าบ่มักคือกันเดะเดี๋ยวนี้ว่าซั้นเราก็บ่มั่นใจ
จ้ะ
เว้ากันเมื่อวานน่ะ พี่ก็ไม่ชอบเหมือนกัน เลยงวดนี้ก็ไม่มั่นใจเลยว่าซั้น
มั่นใจคักๆเห็นบ่ล็อกกทมฮอดบ่มา
เทิงบนเทิงล่างก็คือหลุดคักหลุดแหน่ติ
อืม เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้ติงคิงอยู่ล็อกกทม
อ้าวแคปหน้าจอเด้อ เอา
ขา
หือ
การบ้านอยู่ไหนจะเอาไปทำบ้านนะบุ
ไปอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนค่อยมาเอาไป
โอเค
สระผมด้วยนะ
โอเคค่ะ
อืม
แปรงสีฟันยาสีฟันเอาไปยัง
เอาไปแล้ว
สระผมเกาด้วยนะ
มาอวนเอา <laughs>
โอเคโอเคอยู่
อ่ะเอาลงซะน้องเหี่ยวมันโดน